สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่ภัทรวิทย์ออโต้นะครับผมวันนี้ผมเซลทัศน์นะจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆสำหรับแฟนเพจที่รักทุกคนนะครับผม สำหรับคนที่มองหารถเก๋งผ่อนราคาประมาณ 4,000 ขึ้นไปมีตั้งแต่ 4,000 ถึง 8,000 หรือถึงหมื่นแล้วก็มีรถเก๋งเยอะแยะมากมายครับผมรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะ สำหรับโปรโมชั่นของภัทรวิทย์ของเราก็คือ ออกรถฟรีดาวน์จ่ายค่างวดให้ 3 งวด ก็คือไปจ่ายทีนึงก็เดือนตุลาคมนะครับผมแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีบัตรช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปี รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี คือฟรีเยอะแยะมากมายนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูรถเก๋งสวยๆกันก่อนเนาะกับโปรโมชั่นดีๆนะ อันนี้ก็เป็น Toyota Vios ปี 2015 ครับผม อันนี้เป็นตัว TD ตัว TRD ตัวท็อปเนาะ อันนี้ก็อย่างนี้ก็ออกรถฟรีดาวน์ขายที่ 419,000 บาท อย่างนี้ก็เป็น Toyota Yaris เป็นนี้เป็นโฉมใหม่นะ Yaris a t i v ปี 2019 อันนี้ก็ขายอยู่ที่ 449,000 บาท อย่างนี้ก็ฟรีดาวน์ มาดู Honda กันบ้าง อย่างนี้ก็เป็น Honda City ปี 2017 ครับผม อย่างนี้ก็ฟรีดาวน์ไปผ่อนเดือนตุลาคม ขายอยู่ที่ 469,000 บาท อันนี้ก็เป็น Toyota Vios นะครับผม ปี 2017 ขายที่ 439,000 บาท อย่างนี้ก็ฟรีดาวน์ ไม่ว่าจะเป็น Honda Civic อย่างนี้ สวยๆ แบบนี้ก็ ฟรีดาวน์ขายที่ 489,000 บาท อย่างนี้ก็ไปผ่อนเดือนตุลาคมครับ ครับผมไม่ว่าจะเป็น Mazda 2 Skyactiv อย่างนี้เราก็มีครับ อย่างนี้ก็ฟรีดาวน์ขายอยู่ที่ 489,000 บาท อันนี้ผ่อนถูกๆครับผม เป็นนิสสันเทียนาปี 2006 อันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท 4,000 อย่างนี้ก็ฟรีดาวน์เหมือนกัน อันนี้เป็นปีใหม่ครับผมเป็น Mitsubishi Attrage Attrage หรือเปล่า Attrage ครับผม อันนี้เป็น Mitsubishi Attrage ปี 2018 ครับผม อันนี้เกียร์ออโต้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 ขายอยู่ 319,000 บาทนี้ก็ฟรีดาวน์ ไม่ว่าจะเป็นนิสสันของนะครับผมนิสสันโนตของเราก็มีเป็นปี 2018 ครับ อันนี้ก็ขายอยู่ที่ 389,000 บาท อันนี้ก็ฟรีดาวน์เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแจ๊สสีส้มแบบนี้ปี 2011 ครับผมขายอยู่ที่ 369,000 บาท อย่างนี้ก็ฟรีดาวน์จ่ายค่างวดก็ขับยาวไปเลยเดือนตุลาคมครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda อันนี้ Honda City ปี 2006 ครับผม อันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 3-4,000 ขายที่ 200,000 กับ 9,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นรถอีโก้คาร์คันเล็กแบบนี้ราคาถูกๆ ปีสูงๆ แบบนี้ก็เป็นมิตซูบิชิมิลานขายที่ 289,000 บาทนี้ก็แต่งให้เลยเรียบร้อย อย่างนี้ก็ออกรถฟรีดาวน์ครับผม ไม่ว่าจะเป็น Honda City ปี 2008 อย่างนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 4-5,000 อย่างนี้ก็ฟรีดาวน์ไปผ่อนเดือนตุลาคมครับผมสำหรับลูกค้าที่ดูรถปีใหม่ๆ ผ่อนถูกนะครับผมนี่เลย Mitsubishi Mirage สีเขียวอย่างนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทครับผม ไม่ว่าจะเป็น Suzuki Swift ปีใหม่ๆอย่างนี้เราก็มี อันนี้ก็ขายที่ 449,000 บาทผ่อนประมาณ 8,000 นี้ก็ฟรีดาวน์เหมือนกัน ผ่อนถูกลงมาหน่อยก็อันนี้ก็เป็นสวิฟต์เหมือนกันแต่เป็นปีเก่าหน่อย นี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 5-6,000 อย่างนี้ก็ฟรีดาวน์ครับผม ไม่ว่าจะเป็น Honda City อันนี้ก็เป็นปี 2017 ครับผม อันนี้อย่างนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 สวยๆเลยแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น Civic นางฟ้านี่ตัวตามหาเยอะเลยครับผมนี่ วัยรุ่นชอบเลย อย่างนี้ก็ผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ 4-5,000 ครับผม อย่างนี้ก็ฟรีดาวน์จัดได้เต็มแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรถหรูๆแบบนี้เป็น อ่ะรถคนมีระดับมีตังค์หน่อย อย่างนี้ก็ฟรีดาวน์ขายที่ 619,000 บาทครับผม ไม่ว่าจะเป็น ยาริสเป็น 1.5 ปี 2013 ครับผม อย่างนี้เกียร์ออโต้ อย่างนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 5-6 พัน ไม่ว่าจะเป็นแจ๊สปีใหม่ๆครับผม อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม อย่างนี้ตัวนี้ราคาไม่มาแต่ว่าฟรีดาวน์แน่นอนครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าแฟนเพจท่านไหนสนใจรถเก๋ง ผ่อนถูกๆครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ผมเซลทัศน์นะครับ ติดต่อโดยตรงที่เบอร์เซลทัศน์โดยตรงเลย 080-786-3039 ครับผมไม่เข้าใจไหน เข้าใจตรงไหนมาไม่ถูกหาไม่เจอ โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผมสำหรับวันนี้เซลทัศน์ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปสั้นๆกับโปรโมชั่นดีๆ สวัสดีครับ